วันหนึ่งในฤดูฝน นายสีชวนเพื่อนๆไปเที่ยวนอกเมืองที่แขวงเซกอง เส้นทางผ่านหุบเขา ป่าลึก และแม่น้ำคดเคี้ยว ทั้งหกนั่งรถสองแถวเช่าขับเอง ท่ามกลางเสียงเพลงและเสียงหัวเราะ แต่เมื่อรถกำลังเลี้ยวลงเขา เกิดฝนตกหนักถนนลื่น ล้อรถเสียหลักพุ่งตกลงจากไหล่ทาง พลัดตกลงไปในหุบป่าลึก รถพังแต่ทุกคนยังรอด พวกเขาพบว่าตรงนั้นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีทางให้เดินกลับได้ง่ายๆ กลางป่ามืดนั้นมีความแปลกประหลาด ทั้งกลิ่นหอมที่ลอยลมมา เสียงกระซิบเบาๆ ทั้งที่ไม่มีใครพูด อย่างเริ่มสั่น กลัวจนร้องไห้ ส่วนกีล่ากลับเดินลุยเข้าไปอย่างไม่กลัว คืนนั้นพวกเขาก่อกองไฟ แต่พอเที่ยงคืนก็เห็นนางไม้ผมยาวชุดขาวลอยผ่าน พูดว่า ผู้ใดล่วงเขตหวงห้าม จงสละหนึ่งเพื่อผ่านหนึ่ง ทันใดนั้นสนทนาเริ่มหัวเราะล้อเลียนผี แต่กลับล้มลงไปตัวแข็งเหมือนหิน ทุกคนตกใจ รีบหนีแต่ทางเริ่มวกวนเหมือนหลงอยู่ในวงเวียน กลางคืนหนึ่ง พวกเขาเจอต้นไม้ยักษ์ มีเงาผู้หญิงกวักมือเรียกกีล่า แต่ก๊อฟก็ดึงไว้ได้ทัน เสียงหัวเราะของนางไม้เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ มีเงาเลื้อยคลานไปมาในเงามืด เมื่อใกล้เช้า พวกเขาพบกับเด็กน้อยห่มจีวร นั่งอยู่กลางโขดหิน เงียบสงบ เขาชื่อว่าสามเณรปูนา ผู้มีแววตาเหมือนรู้ทุกสิ่ง เณรบอกว่า เจ้าถูกผีสางเล่นกล ต้องใช้ใจบริสุทธิ์และศรัทธาเดินออกไป สามเณรปูนาพาพวกเขาสวดบทสวดเก่าแก่ ปัดเป่าพลังลบ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเงียบลง เส้นทางเริ่มปรากฏ แต่ไม่ทันไร หยางที่หมดศรัทธาไม่ยอมสวดกลับวิ่งหนีไปอีกทางพร้อมตะโกนว่า ไม่มีทางรอดหรอก ทันใดนั้นเขาถูกต้นไม้โอบรัดหายไปในเงามืด ได้ยินแต่เสียงร้องของหยาง ช่วยด้วย ช่วยด้วย สุดท้าย นายสี กีล่า และกอบเดินตามสามเณรปูนาออกจากป่าได้ พอหันกลับไป เณรปูนาได้หายตัวไปเหลือเพียงลูกประคำกับใบไม้ลอยวนกลางอากาศ พวกเขารอดตาย แต่ไม่อาจลืมว่าเคยพบสิ่งที่เกินกว่าตาเห็น หลังจากกลับถึงบ้านไม่มีใครเชื่อเรื่องที่เล่า แต่ทุกค่ำคืน นายสีจะนั่งไหว้ลูกประคำเงียบๆ ส่วนก๊อฟเอาใบไม้ใส่กรอบไว้ในห้องนอน ส่วนกีล่าไม่กล้าล้อเรื่อง